มาเนี่ยก็ถือว่าให้เกียรติกับผมแล้วก็ให้เกียรติกับเทศบาลนครสกลนครนะครับที่ที่มา เยี่ยมมาให้กำลังใจพวกผมนะครับก็มี แผนงานมีอะไรต่างๆที่จะทำกิจกรรมกับผู้สูงอายุ
ก็ดีใจมากๆนะครับเพราะว่าท่านท่านกท่านนายกท่านได้มาต้อนรับด้วยตัวเองนะฮะแม้ว่าได้ทราบว่าท่านติดภารกิจมากนะที่จังหวัดที่ได้ได้ เข้าไปพบกับท่านว่าท่านก็ให้เกียรติรีบมาต้อนรับกับชาวเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับ
ทำกิจการงานใด ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรง สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรม เทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ